โอเคฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ คือในวันนี้เนี่ยคือมีคนน่ะถามมาเยอะมากในแฟนเพจของผมนะฮะ ก็คือ เออมันมีปัญหาเรื่องไมโครโฟนในเกม Valorant เนี่ยนะฮะ คือผมอ่ะไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ไง ผมก็เลยไม่รู้จะแก้ไง ผมก็เลยไปหาดูคนที่มีปัญหา ผมก็ไม่มีเพื่อนที่มีปัญหาแบบนี้นะฮะ แต่ผมก็ไปหาดูในอินเทอร์เน็ต search research หาข้อมูล ค้นคว้าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็จะบอกแบบแบบเดิมๆนั่นแหละครับ แต่ส่วนมากผมไปพบมาก็คือแก้โดยนอกตัวเกมนั่นเองฮะ แต่อันนั้นอ่ะมันจะลึกไปหน่อย อันดับแรกเนี่ยผมจะถ่ายคลิปนอกจอมาหนึ่งคลิป และให้ทุกคนไปเช็ค มันไม่ใช่วิธีแก้นะ มันคือวิธีเช็คว่าคุณใช้ถูกต้องหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นกันเลย โอเคครับ คือในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเช็ค เอ่อถึงตัวไมโครโฟนตัวนี้ ผมต้องขอโทษด้วยที่ผมไม่สามารถใช้ โอ บี เอส ในการอัดหน้าจอได้ เพราะว่าผมไม่มีแอปมันนะฮะ โอเค ขอโทษในเสียงรบกวนแล้วก็ อุ๊ย แล้วก็คุณภาพคลิปที่ได้แค่นี้นะ โอเค อันดับแรก คุณจะต้องคลิกขวานะฮะ จากนั้นไปเลือกที่ Open Sound Setting นะฮะ อ่า รอ มันเป็นเหมือนสิ่งที่ต้องเช็คมากกว่าแก้นะฮะ ก็คืออันดับแรกเช็ค นี่คือลำโพงที่คุณใช้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าบางคนอาจจะต่อหลายหลายอันนะ แต่ของผมมันเป็นโน้ตบุ๊ก เพราะฉะนั้นมันก็มีลำโพงเดียวแหละ ใช้อันนี้ อันนี้คือไมค์ของคุณหรือหรือเปล่านะ มัน อันนี้คือไมค์ที่ผมต่อแยกเนี่ย มันก็เลยเป็นชื่อ array แบบนี้ มันมันไม่โฟกัสว่ะ เนี่ย มันก็เลยเป็นไมโครโฟน array แบบนี้ แต่ แต่ถ้าเป็นของพวกคุณ มันชื่ออะไรก็ตั้งตามนั้นเลยนะ แล้วก็ ไปที่ตรงนี้เนี่ย อันนี้เนี่ย เลือก output เนี่ย มันคือลำโพงอะ output คือลำโพง input คือไมโครโฟน เลือกเอานะฮะ ก็เหมือนเดิมเลย มันเป็นเหมือนวิธีเช็คมากกว่า หรือบางคนเนี่ยต่อจอเล่นใช่ไหม มีปัญหาต่อจอแยกอะ เหมือนถ้าคุณมีโน้ตบุ๊กแล้วคุณอยากต่อจอเพิ่มเนี่ย คุณก็ต้องมาเลือกอันนี้นะ เข้าใจไหม สำหรับคนที่มีปัญหาว่าทำไมเสียงออกโน้ตบุ๊กทำไมเสียงไม่ออกจอนั้น ถ้าจอนั้นมีลำโพงมาให้นะ ทำไมเสียงไม่ออกจอก็ให้มาเลือกตรงนี้นะฮะ ไอ้พวกเนี้ย เนี่ย มันเป็นเหมือนวิธีเช็คมากกว่า และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ไปที่ เอ่อ อะไรวะ Sound Control Panel นะฮะ ก็ไป ต่อมาก็เช็คว่า Speaker ชื่อมันถูกต้องไหม และมันมีเครื่องหมายติ๊กถูกไหมฮะ โอเคนะ ถ้ามีเครื่องหมายติ๊กถูกแสดงว่าไม่ได้เป็นปัญหาที่ตรงนี้ จะได้ไปแก้ แก้ได้ถูกทางขึ้นนะ เข้าใจไหม จะไม่ได้ต้องแก้มั่วซั่วแล้วทำพังนะ อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ปล่อยมันดีไป เราไปแก้ตรงที่มันผิดพลาด ส่วน recording microphone ใช่ไมโครโฟนที่เราใช้ไหม และมีติ๊กถูกไหมนะ เช็คตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ชื่อของไมโครโฟนเราไหม ส่วนตรงนี้ติ๊กถูกไหม แค่นี้ฮะ เช็คแค่นี้ แล้วก็ไปดูกันในเกมกันเลยครับผม พอดูเสร็จแล้วเนี่ย อันดับต่อมาเนี่ยเราต้องมาดูที่ก็ก็เข้ามาตามผมเลยนะ ถ้าถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษอาจจะอ่านไม่ออกแต่อยากรู้จาก map ก็เลยตั้งเป็นภาษาอังกฤษก็ เอาคลิปของผมไปเทียบเอาแล้วกัน ตั้งค่าแล้วก็ตอนแรกตอนแรกมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาอันสุดท้ายนะคือเสียงแล้วก็แชทด้วยเสียงนะฮะ โอเค ส่วนไอ้พวกนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เลือกนะ แต่ถ้าไม่เลือกมันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ ถ้าบางคนเลือกผิดอ่ะ มันก็จะไม่รับส่งข้อมูลตามที่เราต้องการเข้าใจไหม เหมือนเราเลือกไมค์ผิด มันก็จะไม่รับข้อมูล อันดับต่อมาที่เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับการ ได้ยินของเพื่อน คือตรงนี้ฮะ อันเนี้ยเขาบอกว่าคือเขาอธิบายผมยังไม่เข้าใจ น่าจะเป็นอธิบาย เป็นศัพท์แบบทางการและยังเป็นภาษาอังกฤษผมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ขอพูดแต่ผมจะขอบอกว่า ให้เอาเท่าค่า default ของมันหรือค่าพื้นฐานของมัน ก็คือเท่านี้นะฮะ ก็คือผมไม่ได้ตั้งอะไรเลย นี่คือค่าพื้นฐาน แล้วมันยังใช้ได้อยู่ ผมคิดว่าตั้งตามผมเลยก็คือตรงนี้ หรือไม่ก็หาทางกด default reset ตัวตั้งค่าตรงนี้นะฮะ เพื่อให้กลับมา โอเค นอกนั้นก็กดตามผมไปเลยฮะ และเรามาดูที่ตรงนี้ครับ เพราะหลายๆคนนะผมมองว่าบางทีอาจจะ แก้ปัญหาเยอะแยะ แต่บางทีอาจจะเกิดขึ้นที่ตัวเราก็ได้นะฮะ ก็คือเราต้องมาดูตรงนี้ว่า เราตั้งเป็นปุ่มอะไรเพื่อพูดนะฮะ ส่วนตัวผมตั้งเป็นตัว V หรือถ้าคุณอยากตั้งก็กดตรงนี้แก้ไขปุ่ม แล้วคุณมาเปลี่ยนตรงนี้ฮะ คุยกับปาร์ตี้คือคุยกับ เพื่อนที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมกับคุณนะนะ ที่อยู่ในปาร์ตี้คุณอะ คือตัวนี้ อันนี้คือคุยกับคนในทีมทั้งหมดในทีม คือตรงนี้นะฮะ ผมจะตั้งเป็นเมาส์สี่แล้วกัน เออคุยกับปาร์ตี้ที่ผมไม่ต้องการเพราะผมใช้ Discord คุย โอเค ออกมาแล้ว ก็มันก็จะมีวิธีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ลองเอาไปใช้ในเกมดูว่าผมยังใช้ได้หรือเปล่านะ แล้วก็เราก็ต้องดูด้วยบางทีเพื่อนอาจเป็นคนปิดลำโพงเองหรือเปล่านะฮะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวที่เราอาจจะเป็นเพื่อนปิดลำโพงหรือเปล่า แต่ถ้าเพื่อนไม่ได้ปิด เพราะว่า ผมมองว่า บางทีอะเราไปแก้เยอะแยะ แต่บางทีมันอาจจะเกิดจากปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะ ลองเช็คดู เลือกตัวมาอย่างงี้ผมก็ไม่รู้จะเลือกอะไรละด่าน Icebox ซะด้วย ผมไม่ได้เล่น Phoenix นานมากเลย ผมลองกลับมาเล่น Phoenix ดีกว่านะฮะ สำหรับใครที่แก้ได้แล้วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าแก้ได้แล้ว หรือใครที่ยังแก้ไม่ได้ก็บอกปัญหา เช่นแบบมันขึ้นรูปไมค์แล้ว ขึ้นรูปไมค์อย่างนี้แล้ว แต่มันแต่เพื่อนไม่ได้ยินหรือว่า มันพูดแต่รูปลำโพงไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหล
It's me, autographs if we survive, yeah?
Yeah. อ่าเห็นไหมเขาก็ได้ยินนะ คือผมต้องอธิบายก่อนว่า ถ้าคุณจะใช้ปุ่มอะไรในการพูดเนี่ย ให้ใช้ปุ่มนั้นกดค้างนะฮะ เช่นผมใช้ V คุณก็ต้องกด V ค้าง แล้วก็ค่อยพูดนะฮะ มันก็จะได้ออกมานะ ไม่ใช่ว่ากด V เฉยๆแล้วพูดมันไม่ได้ได้อะไรนะ คุณต้องกด V ค้างนะฮะ เพื่อพูด ดูแล้วเนี่ยผมเปิดไมค์ได้ปกติ ก็ดูที่ลำโพงนั่นแหละ เนี่ยเหมือนคนเจ็ตอะเจ็ตเขาจะไม่ได้ยินผมนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เปิด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองนะ ไม่ได้เกี่ยวที่เครื่องผมอะไรเงี้ย Two flank two flank two flank พยายามนะก่อนเล่น ซ้อม Aim Lab มาด้วย ไม่งั้นจะยิงไม่โดนแบบผม เพิ่งตื่น ง่วงจังเลย ก็คือตื่นมาทำคลิปเนี่ยให้ดู รีเสิร์ชเมื่อคืน ค้นหาข้อมูลเมื่อคืนก็มาทำให้วันนี้เลย ง่วงมากเลยเนี่ย เนี่ย ไมโครโฟนผมสามารถใช้ได้ปกตินะ คือมันมีอีกวิธีนึง ซึ่งเป็นวิธีแก้แบบ ขั้นลึกกว่านี้ คือผมกลัวว่า บาง Windows มันอาจจะไม่รองรับอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ไมโครโฟนคุณเสียได้แบบ แบบทำมั่วซั่วมันอาจทำเสียได้เข้าใจไหม มัน เจาะลึกกว่านี้ได้อยู่นะฮะ แต่มันจะ เสี่ยงไปผมเลยเอาวิธีที่ปลอดภัยและต่อให้ทำไม่ถูกต้องทำผิดพลาด ก็ก็ไม่มีความเสียหายอะไร ก็คือทำได้ก็ได้ดีทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่ผมนำมาให้ แต่มันยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเสี่ยงเอานะฮะ ก็คือถ้าทำตามผมแล้วทำผิดพลาดอ่ะ ก็คืออาจจะ ดับเลยอะไมค์อะไมค์ดับไปเลยอะก็คือนั่นแหละ แต่ถ้าใครอยาก ดูผมก็คงคงไม่อยากทำให้ดูอะ เอาตรงๆนะเพราะมันเสี่ยงไป แต่วิธีเนี้ย มันค่อนข้างดีละ รู้สึกปลอดภัยที่สุดละ มันเป็นวิธีเหมือนเช็คมากกว่าว่าคุณได้ ใช้ถูกต้องหรือเปล่านะฮะ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้ครับผม บาย